ที่เป็นตัวเกราะกำบังอยู่ แต่คราวนี้เราจะทิ้งแบบถังเปล่า
ให้ให้ดูเลย
ให้เห็นเลย
อ่าครับ
คือไม่ต้องมีรถ ขอให้เห็นเลยว่าถ้าถังโดนตกลงมาเนี่ย
อ่า อ่าครับ
แล้วเป็นยังไง
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
กูไม่มี
มาแลกลูกเขยสิ เอามาเอามาใครมีมะกรูด
อ๋อโอเคโอเค มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเคย
เอาว่าเอาเว้ยลูกเขยคุยยาวตะละละ
กล้วยยาวกล้วยยาวกล้วยยาวกล้วย
กล้วยกล้วยยาวกล้วยยาว คุณผู้ชมจะแบบว่าก่อยๆ จะได้ร้องเพลงด้วยร้องเพลงกล่อมคุณผู้ชม เพลงอะไรก็ได้ อ่ะ อ๋อพริกเหมือนกันหรือเปล่า
ผมบอกตรงว่าเล่นผิดคนแล้วครับ นี่ของผมขึ้นเลยครับ
นี่มาร้องตรงนี้มาร้องตรงนี้ ผู้ชายอะไรไม่รู้กลัวงู
ครับ
คุณน้อยกลัวงูไหมครับ
คราวที่แล้วเห็นใครสักคนหนึ่งไม่รู้กลัวอยู่ครับ
ใครใครใครมันหน้าตัวเมียกลัวงู เออเออพี่เจมขอโทษ
แล้วหนีกลับไปก่อนเลยครับ
เราหนีกลับหนีกลับบ้านด้วย โอ้โห
เออ
นี่มันเลวชัดๆ
นี่กลับไอ้ตาแรก
ครับ
ไอ้ตาแรก
งานก็ยังไม่เสร็จหนีกลับบ้าน
งานก็ยังไม่เสร็จใช่
ใครครับคุณโน้ตบอกผมมา จะเผา ผมเหรอครับโอ้กลัวสุดแล้วในชีวิต มันเลยฝังใจว้ายว้ายว้าย
ตาก็ยางรถยนต์ทำไม ยางรถยนต์
พี่ต้ากลัวยางรถยนต์ครับผม
อะไร ฟอร์มกลัวไปงั้นแหละ นี่ครับตอนนี้
ไปดูแก๊สดีกว่า
ถังครับถังแก๊สขึ้นไปแล้วนะครับผม ตอนนี้พร้อมแล้วครับ
โอเคครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ความสูงที่ได้ตอนนี้คือ สิบหก เมตรแล้วนะครับ
ความสูง สิบหก เมตรใช่ไหมครับไอ้พวกเราถอยถอยหน่อยไปถอยไปนู่นอ่ะไปรอที่หลังเสร็จอ่ะไปเรียกรถตู้แล้ว
ครับ
นิวเคลียร์ปะเนี่ย
ดูสภาพถังว่าไม่มีรอยฉีกขาด
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพลิกให้ดูนะครับ ว่าน้ำเนี่ยไม่มีรั่วไหลออกมานะครับ ด้วยแรงกระแทกขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ถังก็จะแค่เสียสภาพไปนะครับ แต่ก็ยังปลอดภัยอยู่ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะทำการทดสอบทิ้งรถนะครับ ที่ติดแก๊สนะครับ ทั้งคันเลยโดยที่รถคันนี้ติดแก๊สตอนลีฟนะครับใส่ถังขนาด
ครับ อ๋อ
สี่สิบสาม ลิตรนะครับ
ครับ
เติมแก๊สจริงนะครับ ใช้งานได้ใช้แก๊สได้นะครับ แล้วก็สตาร์ทแก๊สอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าตอนที่ยกขึ้นไปเนี่ยรถยังสตาร์ทเครื่องอยู่
ครับ อ๋อคือสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เลยจริงๆครับผม
ใช่ครับ เราจะจำลองการ เกิดอุบัติเหตุจริง
อ่ะพิธีกรไม่เห็นพูดหาอะไรเลยยืนเงียบอย่างเดียวส่วนไอ้บ้านี่ก็พูดเหลือเกิน
เออ
ขอโทษครับขอโทษล้อเล่นครับล้อเล่นล้อล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นไงหยอกรถจริงแก๊สจริงทิ้งจริง
เป็นหน้าที่ครับเป็นหน้าที่ ครับ
การติดตั้งแก๊สของรถยนต์คันนี้ครับเราให้ดูว่าในถังมีแก๊สจริง
ใช่ครับผม
เป็นรถยนต์จริงสตาร์ทเครื่องได้จริง
วิ่งได้จริง
แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งมาจริงด้วย
อ่าแล้วก็ หน้าคอนโซลรถครับอยู่ในการใช้ใช้ระบบแก๊สอยู่จริงครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ดูดิ
ไม่ดู
ฮะ
ดูแล้วเคยดูแล้ว
ไหน ไหน
เดี๋ยวมึงแงเงินให้มึงสับ
ทำไม อ่าอ่า
อ่ามึงได้ไปหนึ่ง
อ่า
มึงแหงกูสับมึงคนละหนึ่ง
เออ
ก็เอาแต้มเยอะเดี๋ยวมึงเยอะสุดมึงสับกูสิบครั้งมึงเอาไว้พันหนึ่ง
อ๋อ อ่า
แล้วมึงก็แบ่งกูห้าร้อย
โอ้โห
คนละครึ่งเอาปะ
ค่ารักษาคอจะพอไหม
เอาไหม
มันเต็มเที่ยว
มึงไม่เอาใช่ไหม
ฮะ
มึงไม่เอาเดี๋ยวกูไปหาคนอื่น
ได้ได้ โมเมนต์
โอ้
อยู่ยากวันนี้มีแต่คนร้อนตัก คุณผู้ชมครับ ผมไม่อยากจะคุยครับจริงๆผมมีพลังวิเศษเหมือนซูเปอร์แมนครับผมสามารถยกรถได้
มีอะไรมีสลิงอยู่เนี่ย
นั่นนะ ฮะ
มีสลิงอยู่นี่
อะไรนะ
มีสลิง มีสลิงเนี่ยมีพลังพิเศษอะไร
นี่ใช้นิ้วเดียวยกเออเออเออใช้ลิ้นยกเออ
นี่ยังมีสลิง
ฮะอะไรนะสลิงมึงจะเพิ่งขาดเต้ คุณผู้ชมครับ สตาร์ทจริงครับนี่ครับมอเตอร์ยังทำงานอยู่ครับ
ยอดฮะไม่เป็นไรเลยครับรถไม่เป็นไรเลยครับ
โหแบบ ลาดลาดลาด อุบัติเหตุสังเกตดูว่าไม่มีการไฟไหม้
ปกติครับ รู้อย่างนี้ โฆษณาเป็นคำพูด
ผมไปผมผมไปทดสอบแล้วครับ
แต่โปรเจกต์นี้ครับ
ดมกลิ่นมาไม่มีกลิ่นแก๊สเลยครับ
ทำให้ดูกันจริงๆ โฆษณาที่ว่าเฮ้ย อันนี้ครับผมก็สรุปครับผม
ครับเป็นไงครับ
กับกับโปรเจกต์ท้าทิ้งดิ่งครับ
ครับ
ปรากฏว่ารอดนะครับอ่ะตบมือหน่อย นี่ครับก็อย่างมากครับก็แค่หน้ารถครับก็ยับครับบู้อย่างนี้
ยับยับเป็นไง
โอ้ แก๊สไม่ระเบิดครับผมไม่มีรั่วไหลครับมีระบบการตัดครับเพื่อให้เห็นครับว่าปลอดภัยชัวร์ครับผมแต่ว่าเขาทำเพราะอะไรเพราะเป็นการพิสูจน์ครับ
ไม่มีไฟ
พิสูจน์ให้เห็นว่า
ถึงเรื่องความปลอดภัย
ปลอดภัยจริงครับ
อ่าของรถที่ติดแก๊สครับอ่าครับผมก็สุดท้ายครับ อุปกรณ์แก๊สติดรถยนต์ยี่ห้อลีฟครับผมยังมีการทดสอบความปลอดภัยมันๆอีกบ้าๆแบบที่เขาเรียกว่าแบบว่า หรือที่เรานิยามว่าแบบโคตรเฟสเฟ่อะ
เฟสเฟ่เฟสเฟ่
เขาพี่เขาบอกว่ายังมีอีกเยอะเมื่อกี้พี่โน้ตแจ้งมายังมีให้คุณผู้ชมติดตามต่อ
ให้เรามาป่วนได้อีก
อ่าแล้วก็คุณผู้ชมครับไปรอติดตามต่อครับว่า ต่อไปครับ
วิธีอะไรไหม
อุปกรณ์แก๊สติดรถยนต์ยี่ห้อลีฟเขาจะท้าอะไรอีกครับนอกจากท้าทิ้งดิ่งแล้ว
จะเป็นวิธีแบบไหน
เรามาแน่
รอติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับพวกเราเฟสเฟ่บอยแบนด์ครับก็ลาไปก่อนครับวันนี้ไม่มีงูนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีนะ ฮะ
อยากให้มีไหม
เอามาดิเอามาเยอะๆเอามาเยอะ ชุมประชุม หาอะไรเล่นเพิ่ม ว่ายังไม่หนุกยังไม่หนุกเรามีซื้ออุปกรณ์ดับเพลิง
อ่า
จะเป็นอุปกรณ์ดับเพลิงแบบเฟ่
อ่า
ปกติเขาใช้ไอ้ฉีดโฟมดับใช่ไหมเราเอาไอ้เนี่ย
ซื้อง่าย
ขวดเป๊ปซี่เวลาเขย่าแค่แล้วมันฟู่พุ่งแชมเปญอ่ะ
อ่า
ถือขวดเป๊ปซี่ไว้คนละขวด
ไม่ดับ
แล้วพอถ้า เกิดไฟมันไหม้เราก็เขย่าเขย่าแล้วเข้าไปฉีด หรือถ้ามันมันไม่บึ้มเราก็เอามาฉีดเล่นกันเองอ่านี่นะ
ก็มันดีอ่ะ เหนียวดิ เกียนดิ เหนียว
ตั้มไปตั้มไปกับเจมส์กัน
โอเค
โอเค
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ตอนนี้โมเมนตัมไปแล้วครับไปซื้อน้ำแล้วครับผมโดนหลอกครับโมเมนตัมครับเขาเป็นหนุ่ม fix boy ครับนอกจากเป็นนอกจากเป็นเฟสเฟ่แล้วเขาจะเป็น
ฟิกบอ ย
fit boy ครับ
ปั่น fixed gear
โมเมนตัมปั่น fixed gear มาหลายปีแล้วครับมี
อ่า
fixed gear สุดรักอยู่คันหนึ่งครับ
รักมากเช็ดทุก
อ่า
มีอยู่คันหนึ่งอะ
วัน ดูแลอย่างดี
รักรักโอ้แล้วคันนี้ปรากฏปรากฏอยู่ในคลิปเฟสเฟ่เยอะมาก
เยอะอ่า
อ่า
ล่าสุดล่าสุดล่าสุดลงเว็บเมืองนอก
ลงเว็บนอก
ไอ้ที่คลิปปั่นถอยหลังอะที่หลับไปรีเวิร์
รีเวิร์รีเวิร์
เราครับ
รอเท่
จะเอาดวงใจของโมเมนตัมครับ ก็คือจักรยานครับเมื่อกี้เราท้าเทคนิคทิ้งรถติดแก๊สครับต่อไปเราจะท้าโมเมนตัมครับเราจะเอา
หาทิ้งดิ่ง
ทิ้ง
รถ fixed gear สุดสวย
จักรยานฟิกเกียร์
สุดรักสุดรัก
สุดรักของโมเมนตัมครับขึ้นไปห้อยครับ ที่ความสูงสิบหกเมตรเท่ากันครับ
ความสูงเท่ากันสิบหกเมตรเท่ากัน
จะดูว่าไปเกียร์มันจะรอดหรือ
ถ้าไม่อยาก ท้าทิ้งดิ่งโมเมนตัม
ทิ้งดิ่ง ตั้ม
ไปเดี๋ยวสดไปเอาจักรยานมา
ให้จักรยานมา
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูแลดีๆหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถมันถลอกเดี๋ยวรถมันถลอก
เฮ้ย
มันรักของมัน
เออเฮ้ย
เอาเหี้ยไม่จริงวะ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 มัน จักรยานมันไม่เข้าเฟรมเออ นี่นี่นี่ เติมเติมน้ำมันให้มันหล่อลื่นใช่ไหมเติมน้ำมันให้มันหล่อลื่นเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเยี่ยวติดเต็มเลย ยี่
เยี่ยวเยี่ยว เฮ้ยวันนี้กินแต่น้ำเปล่า
เดี๋ยวนะมึงเยี่ยวใส่รถมัน ไอ้สัตว์เดี๋ยวคนใน ยูทูบ เขาก็มาด่ามึงอีกหรอก
ตาตา
ไอ้เหี้ยเวลาแกล้งเพื่อนอ่ะแกล้งแกล้งเพราะอะไร
ตา
จริงๆเพื่อนกูกูก็รักกูก็ไม่อยากทำร้ายเพื่อนกูแต่กูเป็นรายการทีวีกูแกล้งให้คนขำใช่ไหมใช่
เถียง
แล้วเราจะเอาขึ้น ขึ้นเคนครับ
มาแล้ว
เพื่อ มาแกล้งโมเมนตัมครับให้โมเมนตัมตกใจครับ ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอมตายแล้วเป็นรถที่สวยมากเอาขึ้นได้เลยครับผม
เลยครับ
ครับขึ้นครับ
โมเมนตัม
ไงนี่ไง นักมายากลเก่า
กูบอกว่าจะยกซีนนี้ออก
เฮ้ยจะทดลองเหรอจะทดลอง
อย่ากิน
อ๋อ เล่นเลยเนี่ยตอนเนี้ย ซุปเปอร์แมน
เอ้า จักรยานกูนี่ เดี๋ยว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 โอ้ยอย่าพังเลยอย่าพังเลย โอ้ยอย่าทิ้งเลยสงสารผมว่า ชีวิตจิตใจเลยแหละคันนี้ รถกูรถกู ไปอยู่ด้านไหนไง ดูมันเล่นกันดิ เอาของรักมาเล่นกัน
พังก็พังเลย
เออ
มึงก็เก็บตังค์ซื้อใหม่เองโอเค
ตา
จับมือ
หลายตังค์นะ
ไอ้หลายตังค์ไม่เท่าไหร่ฮะ
ตา โอ้โห
สุดรักแล้วเอา
เราหาวิธียังไงให้ให้มันให้มันให้
เอาลงมาดีๆ มันก็จะง่ายไปเนอะเพราะว่าตอนเอาขึ้นน่ะยากมาก
อ่า
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ตอน
เอาขึ้นยากโอ้โหเอาขึ้นยาก
ใช่ไหมตอน
ตอนวางแผนร่วมกันนี่ก็เหนื่อยกว่าจะหลอกให้มึงไปซื้อเป๊ปซี่ได้นี่ยากเอาลงมามันก็ง่ายไปช่วง
แล้วเอาไปทำไม
summer อะไรเงี้ยเขาก็
อ่า
กินน้ำเหรอไม่ใช่แล้วแหละ
ชอบแบบว่า อากาศมันร้อนก็ต้องแบบเหมือนถอดเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เอางี้มึง มึงถ้ามึงแก้ผ้าหมดพวกกูเอาลงมาให้พวกกูไม่ทิ้ง
นิ่มจริงอ่ะ โอ้โห แก้ผ้าแก้คนเยอะแยะเลยนะ
เออคืออยากจะรู้ไงว่ามึงรักจักรยานจริงหรือเปล่า
รักกันปั่น
ครับ
ถ้ามึงรักจริงมึงต้องช่วยชีวิตมันด้วยการแก้ผ้า
ครับ ครับ
แล้วพวกกูจะปล่อยลงมาแบบ soft ๆนิ่มๆ
อ่ะพี่ปล่อยมาเลย
เดี๋ยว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  อายแบบควยเล็กอ่ะ
พอแล้ว อายเขา เอาลงมาลงมา ยอมยัง ยอมแล้วยอมแล้ว
ฮะให้ตั้มแก้ผ้าครับเพื่อรักษาชีวิตจักรยานครับ
เขายังแก้
ตั้มก็ทำ เขารักจักรยานจริงครับโอ้ตบมือให้หน่อย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคงั้นพวกเราเอาจักรยานลงให้ตั้ม
บอกพี่เขาบอกพี่เขา
นะ เอาลงเลยพี่
เอาลงเลยครับเอาลงเลย
ค่อยๆลงมา
นี่ไง เฮ้ยอะไรอ่ะ ตายตาย
พี่
ค่อยๆลงพี่
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ตั้มไอ้เหี้ยสื่อสารผิด ไม่กูบอกให้ ไม่พี่เขาเข้าใจผิดไง เฮ้ยไม่พี่เขาเข้าใจผิด
แก้ไปแล้ว
ก็ใส่คืน
ใส่แล้ว ไม่แล้วแล้วมันมันทำคืนได้ไหม
ไม่ไม่ได้ตั้งใจไงคือสื่อสารกันผิดกับพี่เขาไงเอาลงเอาลงคงผมปล่อยลงมาเลยพี่เขาเข้าใจผิดพี่เขาไม่
อ๋อสื่อสารเข้าใจผิด
อย่าอย่าไปด่าอย่าไปโกรธพี่เขาอย่าไปด่าพี่เขาเลยนะ
เป็นอะไรนะอาการของจักรยาน
เบรกสะบัดแคบเสียเกล
นั่นไงกูยังเล่นกับมึงเลยไงเจมส์มามามาดูกัน
โอ้โห
ทำไงดีเนี่ย ตายแล้วเพิ่งลงเว็บดังไปด้วย
คันนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้